ภูเขาหิน ปี 1897 เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ hauntsville นะครับก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดสยองขวัญนะครับ ก็ซึ่งเรื่องราวเราได้ไปติดอยู่ใน หมู่บ้านร้างนะครับที่ได้ต้องคำสาปนะที่ นี่ไงครับมาแล้ว ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาครับ โอเคหลังจากที่เราโดนอะไรไม่รู้นะครับเมื่อกี้ แล้วก็ค้นหา หมู่บ้านนะครับ อีก200เมตรข้างหน้าแล้วก็มี อ๋อนี่คือคุณต้องการกินดื่มน้ำดำรงชีวิตแถบอาหาร โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปตามหาหมู่บ้านก่อนเลยแล้วกันนะครับ quest โอเคปิด quest ได้ครับ นี้เราจะ ไปตามหาบ้านก่อนแล้วกัน นี่น่าจะเป็นหมู่บ้านร้างที่เขาพูดถึงนะครับ เราก็จะมาเอาชีวิตรอดณที่นี้ ไปละ สวัสดีครับ บ้านร้างน่าไม่มีใครอยู่นะครับ แต่ทำไมมีไฟอ่ะ เฮ้ยเปิดได้ด้วย จิ๊ดเคไม่เหมือนหมู่บ้านร้างเลยวะ <laughs> เดี๋ยวนะเราไปไหน อ๋อเดี๋ยวมันต้องเปิด quest ด้วยดิ โชว์ quest ด้วยครับไม่งั้นเราจะไม่เห็น พิกัด mark พิกัด แต่รู้สึกจะเป็นขายพวกอาหารแล้วก็ มีกระสุนแล้วก็ อุปกรณ์ด้วยนะครับ
Hello? Is someone there?
เฮ้ยนี่ไงครับสวัสดีครับ
Did you see those monsters? They slaughtered and abducted everyone.
เอาละฮะ
Thank God I managed to hide here in my store.
ต้องคุยกับเขาใช่ไหมเนี่ย
I've never seen anything like that.
ไม่มีซับด้วยนะ ครับ
If we want to survive this, we need some supplies.
ค้นหาอาวุธนะครับค้นหาอาคารของนาย
There should be a gun at the sheriff's building.
อำเภอ
I'm not going to leave my store.
โอเคเดี๋ยวไปหาอาคารนาย
You go find it.
อำเภอครับ ที่นี่เป็นหมู่บ้านร้าง มันน่าจะมีอะไรสักอย่างให้เรานะฮะ ก็บ้านนายอำเภอน่าจะมีปืนนะครับ แล้ว นายอำเภอไม่อยู่เหรอนี่เป็นพ่อค้าใช่ไหม นี่ไงครับสวัสดีครับนายอำเภอคือผมมาขอปืนอ่ะนะก็มาขอหยิบยืมไปเฉยนะไม่ใช่เอาไปทำอะไร ก็ขอหยิบยืมไปเฉยนะครับ คือเราต้องค้นบ้านเขาใช่ไหม <laughs> เราเป็นโจรหรือเราเป็นใครวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อบ้านนายอำเภอมีที่แบบคุมขังด้วยนะครับ สมัยก่อนแบบนี้วะเนี่ย เฮ้ยมีใบประกาศด้วยครับใบประกาศอะไรอะประกาศจับใคร สรุปปืนอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคกูหาปืนไม่เจอเลย เฮ้ยนี่อะไรอะ อ๋อเป็น item นะครับ item ที่หยิบขึ้นมาจะปรากฏขึ้นในคลังควรกด I เพื่อเปิดคลังสามารถหยิบหรือติดตั้งได้ item โดย การ double click และลากโอเคกด I นะครับ กด I เปิด item อ๋อกด Tab ก็ได้นะครับโอเค อ๋อนี่เป็นผ้าครับผ้าก๊อซ แล้วคือ น่าจะใช้ craft พวกนู่นนี่นั่นนะครับ เฮ้ยเอานี่ไงครับเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วปืน กับกระสุนครับอุ้ยขอบคุณครับเด็กหนึ่งครับรีโวเวอร์หรือเปล่า ดูก่อนครับปืนอะไร อ้าวใช่ครับรีโวเวอร์โอเค มันมี6นัด ไม่มีเป้าเล็งให้ด้วยครับ เราต้องเล็งเองใช่ไหมโอเคได้ครับยิงแบบสุ่มๆอะไรแล้วกัน แล้วก็อ๋อกลับไปที่เดี๋ยวนะ กลับมาที่ store ครับ ร้านค้าเราสวัสดีครับพ่อค้า
Great! Now we can at least defend ourselves.
คือเราจะไปไหนต่อ
We have to find some coal for the oven.
มีอะไรหรือเปล่า
The nights get very rough.
ที่นี่มีของหรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ยตรงนี้มี
There is a coal mine not far from here. Here, take this pickaxe.
เอ้าได้ผ้าครับโอ เคขอบคุณครับ
You will need it.
หาผ้าก่อนตอนนี้เดี๋ยวหาของนี้ก่อนมืดมืดจัดเลย เอาละฮะ quest เรามาแล้วก็คือค้นหาเหมืองถ่านนะขุดถ่านมาอย่างน้อย6ก้อน แผนที่และการสื่อสารกด M โอเค แผนที่เฮ้ยนี่ไงครับมีแผนที่ แผนที่ก็เอาเดี๋ยวซูมไม่ได้ <laughs> แผนที่ซูมไม่ได้นะครับแต่เราสามารถเดินขณะที่ดูแผนที่ได้ก็ อ๋อคลิกแบบหมุนได้ด้วยครับ เราหมุนได้ด้วย มี player ก็คือเป็นหมวกสีฟ้านะครับ ไอ้เหมืองที่เราจะไปนี่ เป็นจุด mark สีแดงอ่ะ แล้วก็วิลเลจ อันนี้หมู่บ้านกับ builder โอ้ไอ้ที่สร้างเราเหมือง มีเหมืองลำธารแล้วก็ player มี dead location นะครับ ก็คือที่ตายของเรานั่นเอง ก็โอเค สรุปเราจะไปทางนี้ครับ700 เมตรเอ้ยเดี๋ยวไม่มีอะไรผมขี่เหรอครับพ่อค้า คือ หาอะไรผมขี่ก็ดีนะ แต่รู้สึก map ไม่ใหญ่นะแต่มันมีเครื่องหมายคำถามอยู่อันนี้น่าจะเป็นเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยแบบมันมีอีกฝั่งหนึ่งอยู่ครับแต่ประเด็นคือมันไม่ขยับเขยื้อนอ่ะ คือผมต้องกดตัวไหนวะ ไม่มีอ่ะโอเคงั้น เดี๋ยวเราเข้าไปพิสูจน์แล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปหาทางก่อนแรกไปตามหาเหมืองก่อน เหมืองอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งนะอีก700 เมตร ต้องเดินข้ามสะพานไปใช่ไหมนี่ โอเคถือปืนด้วยครับผมว่าแถวนี้มันไม่น่าไว้วางใจสักเท่าไหร่นะครับ ว่ารู้สึกว่ามันจะมีสัตว์ประหลาดอยู่ด้วยนะเขาบอกนะครับ เป็นหมู่บ้านต้องคำสาป อ๋อกด C เพื่อนั่งได้นะครับ ย่องย่องขึ้นว่า stealth kill นั่นเองนะครับ เอาละ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีใครเฝ้าทางผ่านด้วยวะเนี่ย มีกระสุนเดี๋ยวแป๊บนึง ผมว่าเราจะเพิ่งไปบวกกับใครเลยดีกว่า นี่ไงฮะไอตัวสัตว์ประหลาดที่เขาว่า เฮ้ยเดี๋ยวมันมีเกวียนตรงนั้นด้วยหรือว่ามีของด้วยวะเนี่ย เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า เฮ้ยมันมาวะ เฮ้ย headshot นะดิ มี ไม่มีการ loot ของนะครับ เดี๋ยวเสียงตัวไหนวะตัวนี้เหรอ มาดิ นี่เอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย มันต้อง headshot ว่ะโอ้โหน่ากลัวจัดโอเคมีของให้ loot หรือเปล่าเอ้ยมีผ้าอยู่ครับ ผ้าผืนเดียวกับกระสุน3นัดเนี่ยนะ มันคุ้มไหมเนี่ย โอเคอย่างน้อยก็เคลียร์พื้นที่เราไปได้มันทุบได้ปะ โอ้เวลาตีเราไม่ต้องใช้ stamina นะครับก็ดีเหมือนกันนะแบบ คือแบบไม่ต้องเปลืองแบบเวลาเราจะตีหรือจะสู้อะไรนะครับ ก็แบบชิวๆไปเลย เฮ้ยมีสุนัขจิ้งจอกด้วย เอาล่ะเหมืองอีก300เมตรครับ โอ้วิ่งเกือบ1 กิโลอะ <laughs> เอาว่ะเกือบมุดปนาไปแล้วฮะเรา แล้วก็รู้สึกจะไม่มีเวลาบอกนะครับ วิ่งแล้ววิ่งเลยตอนนี้ รีบฮะเราจะหาฐานทั้งหมด6ก้อนแต่ผมคงไม่เอา6หรอกนะครับไม่รู้ว่าเรา ขนไปได้แค่ไหน เฮ้ยนี่ไงเหมืองครับเจอแล้ว เราอยู่ในยุคอยู่ในหิมะเนี่ยฤดูหนาวเหรอ มีพวกเวียนลากของด้วย เราใช้ลากได้หรือเปล่าผมขับกลับบ้านได้ไหม ขับเคลื่อนไม่ได้ด้วยดิน่าจะเข็นเอาแหละ <laughs> มีของให้หรือเปล่าครับมีของให้ไหม อันนี้เป็นน้ำเหรอน้ำกินไม่ได้อะ เฮ้ยอะไรอะกระสุนเฮ้ยขอบคุณครับ มาเพิ่ม17นัดกระสุนรีเวอร์ครับ ไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าในเหมืองมันจะมีอะไรหรือเปล่า เอาละฮะ New Map Location ไป มีไฟให้หรือเปล่าวิ โอ้โหมีแค่ตะเกียงห้อยข้างบนอะ เดี๋ยวผมได้ยินเสียงแฮะ ผมว่ามันต้องมีตัวนั้นอยู่ในนี้แน่ตัวเหมือนข้างนอกอะ เฮ้ยนั่นไงตาแดงๆ เอาก่อนเลยพี่เอาก่อนเลย ยังไม่ล้มอีกยังไม่ล้มอีก โอ้โห ตะเกียงเฮ้ยเดี๋ยวมืดแบบมืดจะจัดเลยอะ โอ้โหตาแดงก่ำตรงนี้ครับเรียบร้อยเคลียร์แล้ว <laughs> โอ้ เฮ้ยถ้าสมมุติว่ามีเสียงก็คือแสดงว่ามีตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ใช่ไหมถ่าน ก้อนดำๆครับ ไม่รู้อะแต่มันขุดได้เอ้ยเอา ใช่จริงอ๋อนี่ไงครับถ่านโอเค เราได้มาแล้ว ก้อนไม่รู้เมื่อกี้ เขาให้เราขุดไป6ก้อนนะโอเค กลับไปที่หมู่บ้านด่วนๆครับ แต่ผมไม่เก็บไปแน่นอนนะ6ก้อน มันมีการแบกน้ำหนักหรือเปล่ามีเขาเรียกมี skill point ด้วยนะครับ สามารถอัพเลือดแล้วก็ stamina อาหารแล้วก็ต่อน้ำได้ อันนี้มี craft เฮ้ยโอ้หมด craft ครับสร้างบ้าน มี craft เตาเผาแล้วก็แคมป์ไฟนะครับ อันนี้เป็นที่เก็บของบอกไอ้ถุงนี้ไม่รู้ถุงข้าวเปล่า อันนี้เฟอร์นิเจอร์ครับ โอเคก่อนอื่น ผมฟาร์มถ่านไปก่อน ไม่รู้ถ่านเราไปทำอะไรได้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวมัน โอเคไม่มีการแบกน้ำหนักก็มีแค่ช่อง งั้นก็กวาดล้างมันได้หมดเลยถ่านแถวนี้ เหลือไว้ให้ใครอ่ะ ไม่ต้องเหลือครับ สาได้มาทั้งที ว่าจะผ่านมาได้ เจออะไรมาบ้าง เราต้องออกมาได้หมดดูมันไป แต่จะได้ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีไฟฉายนะครับ อย่างน้อยก็มีไฟฉายผมสักน้อยก็ยังดีมีท็อตหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงฮะมันมี craft torch ไหม อ่ะ อันนี้ตะปูอ่ะ <laughs> อ๋อมีทอดครับแต่เป็นทอดแบบติดผนังอ่ะ ไม่มีเทียนด้วยแฮะ เทียนไข่ครับ สรุปมันไม่มีทอดอ่ะ งั้นเราก็ ใช้ชีวิตแบบไม่มีไฟหรอ เราเป็นคนไม่มีไฟซะแล้วเหรอนี่ หมดไฟแล้วฮะ ไม่มีอะไรจะทำจนหมดไฟแล้วเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ไปต่อใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเอาว่า เอาดิเขาให้เรากลับเดี๋ยวเรายังไม่กลับฮะ ผมแบกไปดีกว่า ผมจะแบกไปไม่ได้ แต่ผมจะจำทางกลับได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ทางไปต่อหรือวะนี่ เอาว่ะคงไม่มีอะไรใช่ไหม เก็บ เก็บโอ้ยแต่มืดจัดอะ มืดจัดจนไม่กล้าเดินไปต่อครับ สวัสดีครับ เอ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เหมือนคุ้นๆว่าเป็นทางออกหรือเปล่า เอ้า <laughs> ทางออกนี่หว่า หรือเปล่า แต่ถ้าทางออก โอเคไม่เป็นไรครับอย่างน้อยมีฐานให้ขุดก็ขุดไปก่อน กิมจึกกิมจึก โอเคตัวนี้ยังแบกได้อยู่ครับ มีของเฮ้ยอะไรอะ โอ้ยขวดเบียร์เอาไปทำอะไร เบียร์นะครับไม่รู้กินได้หรือเปล่านะ ตรงนี้ไม่มีอะไร อย่างน้อยก็ฟาร์มของได้นะ สวัสดีครับมีใครอยู่เปล่า เฮ้ยมันไปต่อได้เรื่อยๆงั้นขุด ผมขุดไปนี่มีประโยชน์ไหมเนี่ย <laughs> ขุดถ่านไปซะเยอะไม่มีประโยชน์ก็ไม่ใช่ละมั้ง น่าไปคาบอะไรได้แหละนะขุดไปก่อน เข้าไปเรื่อยๆก่อนนะเผื่อเราจะเจอแบบอะไรที่มันไม่ใช่ถ่านอ่ะ อาจจะเป็นแบบ แร่เหล็กหรือเปล่าอุ้ย ผมว่าไม่ใช่ทางออกนะผมว่าผมลงมาลึกแล้วแหละ สวัสดีครับ ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย สวัสดี อ่ะเดี๋ยว มันเดินวนมาที่เดิมนี่ว่าใช่เลยเฮ้ย ใช่ครับเดินไปเดินมาก็เจอทางออกเอง โอ้โหกะว่าจะเข้าลึกกว่านี้โอเคไม่ได้นะครับเฮ้ยฝนตก เปียกซะแล้ว เอาล่ะสวัสดีพ่อค้าเรากลับมาแล้วนะครับถ่าน6ก้อนใช่ไหมผมให้แค่6ก้อนนะเฮ้ยเดี๋ยว
Good, you survived.
เรียบร้อ ย
That'll do for some time. I noticed something sneaking around the houses.
แล้ว ไปคุยกับใครพ่อค้า
It's definitely not safe here at night.
ผมอยู่ นี่
If you ask me, I think it might have something to do with the old graveyard this village has been built on.
โอเคหัน มาแล้ว <laughs> หันมาคุยกัน แล้วตอนนั้นไม่คุยกับ
We should leave and set up a
เรานี่ เอานะตอนนี้พ่อค้าแนะนำให้เราออกจากหมู่บ้าน นะตอนนี้นะเพราะว่ากลางคืน เวลากลางคืนน่ะก็คือไม่ปลอดภัยนะครับก็ให้เราไปหาที่อยู่แล้วก็สร้างบ้านแล้วก็เซฟแล้วก็นอนซะ เพราะที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับคุณพ่อค้าคือผมอยากจะซื้อของหรือ เป็นพ่อค้าอะไรวะซื้อขายอะไรไม่ได้เลย <laughs> โอเคเราต้องไปหาที่พำนักพักอยู่เราซะแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ เขาแถมของมาให้ก็คือมีขวาน จวงกับตะเกียงนี่ของที่ผมต้องเฮ้ย เฮ้ยคือเราถือตะเกียงกับ อันนี้พร้อมกันได้ครับเอาวะอย่างนี้ก็สวยดีครับ เฮ้ยตรงนั้นเป็นโบสถ์ใช่ไหม คือผมไปหาของได้หรือเปล่าตอนนี้ใกล้มืดยัง ไม่รู้ดี โอ้ไม่น่าจะเข้าได้เว้ย หรือเข้าได้ผมว่าบ้านทุกหลังน่าจะเข้าได้นะครับ หรือผมขออาศัยเขาอยู่ก่อนได้หรือเปล่าสวัสดีครับผมขออาศัยอยู่สักแป๊บได้หรือเปล่าเขาบอกว่า กลางคืนมันน่ากลัวผมขออยู่ที่นี่สักคืนหนึ่งได้ไหม เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรข้างบนอะ สวัสดีครับเฮ้ยอะไรอะ กี้เก็บเฮ้ยแอลกอฮอล์เฮ้ยเอ้า มีของด้วยครับเอาข้างล่างก็ใช่เหรอ เฮ้ยนี่ไงที่นอน เอานึกว่าของ เฮ้ยเรานอนไม่ได้เฮีย นี่เปิดได้ครับอุ้ยระเบียงหน้าบ้าน เอาว่ะระเบียงข้างบ้านโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงฮะรู้สึกว่าไอ้ กล่องทำมาทำไมแล้วเปิดไม่ได้เนี่ย อ๋อนี่มันเก็บได้เหมือนกันแอลกอฮอล์ครับ โอเคสรุปเดี๋ยวผม เลิกถือตะเกียงก่อนมันสว่างเกินครับ แสบหูแสบตาซะเหลือเกิน เอาละตอนนี้เราต้องไปหาถิ่นฐานที่อยู่แล้วก็ ทำที่นอนอะไรให้พักผ่อนหย่อนกายเราก่อนนะครับ เราจะไปหาที่เรียบๆสงบๆอยู่กันนะครับ คือผมอยู่ใกล้หมู่บ้านไม่ได้หรอก็คือหมู่บ้านก็บอกว่า ไม่ปลอดภัยนะครับ บอกไม่ปลอดภัยก็คือไม่ปลอดภัยนั่นเอง แล้วจะไปอยู่ไหนอะเปิดแมปแป๊บหนึ่งครับ มันมีเครื่องหมายคำถามอยู่ผมว่าต้องไปอยู่ใจกลางแมปหรือเปล่า เดี๋ยวนะคือแป๊บหนึ่งเปิดแมปเลื่อนดูก่อน คือผมอยากจะไปฝั่งนี้เฮ้ย เราไปอยู่ใกล้แม่น้ำดีหรือเปล่า แบบเวลาอะไรนู่นนั่นเราจะได้แบบมีน้ำดื่มกินอ่ะคือตอนนี้น้ำมันก็ลดผมไม่รู้จะหาน้ำยังไงนะ <laughs> ขั้นแรก ต้องเดินตรงไปก่อนครับ เดินตรงไปก่อน มันน่าจะมีน้ำในแถวนี้เอ้ยน้ำพวกนี้กินได้เปล่า สดตะอึกหนึ่ง เอ้ยจะตัวอะไรอยู่วะเนี่ย โอ้โหไม่ใช่แค่กลางคืนนะกลางวันก็ไม่น่าอยู่แล้ว ผมว่าไปหาที่แบบมันมีป่าแบบ เยอะๆแบบ headshot ไม่ headshot ด้วย ตัวอะไรสีม่วงๆวะเนี่ย โอ้โหสัตว์ประหลาดแต่ละตัวมึงเอ้ยไปแล้วตู เฮ้ยเดี๋ยวแล้วไอ้ marking เขาบอกไปอยู่ฝั่งนู้นชิบหายแล้วตัวเดินมาฝั่งนี้ <laughs> โอ้หรือว่าเขาบอกว่าฝั่งนี้ไม่น่าอยู่ก็ไปฝั่งนู้นแล้วกัน100 เมตรเหรอ เฮ้ยเสียงอะไรกันนั้น ยิงก่อนอ่ะไม่รู้อะ เฮ้ยไปแล้วโอ้ยไปก่อน <laughs> ไม่รู้อะไรนะแถวๆนี้คือเขาบอกว่าเราคือผู้อยู่รอดในเมืองร้างนะครับงั้นก็แสดงว่าที่นี่ไม่มีใครนอกจากเรางั้น ยิงมันให้หมดนะอย่าไปจงอย่าไปเหลืออย่าไปจงไว้ฮะ จงไว้ทำไม อ๋อมันเป็น quest mark ของ พ่อค้าเฉยครับ งั้นผมขอสร้างบ้านแถวๆ บ้านร้างเอ้ยหมู่บ้านนะ <laughs> ขอใกล้หมู่บ้านยังแบบ ยังน่าจะปลอดภัยกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวเพิ่งมืดนะให้สร้างบ้านก่อนเดี๋ยวเพิ่งมืดอย่าเพิ่งมืด เราไปหาที่อยู่แบบสูงๆหรือเปล่า ใกล้หมู่บ้านดีกว่าครับ เฮ้ยนี่ตรงนี้เป็นเนินแบบ น่าสร้างบ้านมากครับนี่ โอ้โหสูงเฮ้ย อะไรวะ อยู่ไหนอะ ได้ยินเสียงแล้วหลอนจัด โอ้โหมันไม่ที่จะแบบจะสร้างบ้าน <laughs> เฮ้ย เสียงไอ้ลูกกลมๆนั่นแน่เลย เอาเราเดินมาเป็นชั่วโมงเรายังหาที่สร้างบ้านไม่ได้โอเคงั้นหาที่พำนักพักพิงแถวๆนี้ไปก่อนแล้วกันครับอันนี้เขาบอกว่าเขาหมดสร้าง ก็นี่ สร้างบ้านเรานะครับ คือต้องสร้างบ้านให้มีที่อยู่ก่อนแล้วก็มีที่นอนเฮ้ยมีแบบ เป็นฐานด้วยครับเฮ้ยน่าสนใจ เราจะ builder สร้างบ้านกัน ขั้นแรกเราสร้างพื้นก่อน แป๊บหนึ่งผมตัดไม้ก่อนครับ ชาร์ปชาร์ป เอ้ยขวานยังตัดไม้ได้อยู่ <laughs> เฮ้ย ไอ้ลูกกลมๆมึงอีกแล้วมึงตามมาทำไมวะเนี่ย มันทำอะไรหรือเปล่าเอาดีๆนะเฮ้ย บ้านตัวอื่น ไม่อยากเล่นกับมันด้วยสิ โอเคเดี๋ยวผมตัดไม้ก่อนตัดไม้ก่อน เราอยู่ใกล้หมู่บ้านเราดีเลยครับ ปลอดภัยคือแบบเราน่าจะได้คุยอะไรกับพ่อค้าบ่อยๆนะครับงั้น อยู่ใกล้หมู่บ้านไว้ก่อน ขี้เกียจเดินไปเดินมาแถวนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยครับ ไม่มีตัวอะไรมาลุกลาน เก็บครับเก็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 บ ต้องตัดพื้นที่ที่เราจะสร้างบ้านก่อน ไม่รู้ว่าสร้างในหุบเขาแบบนี้มันจะปลอดภัยหรือเปล่าบ้าน <laughs> เดี๋ยวค่อยย้ายทีหลังครับเดี๋ยวสร้างไปก่อน กิ่งก้านสาขาเดี๋ยวค่อยแตกไปเลยครับ ตัดนานซะด้วยโอเค เอาละมาดูกันโอ้โหแบกซะเยอะเลยฮะช่องว่าง <laughs> เอาละเราสร้างพื้นบ้านกันก่อนเลยมันอ๋อใช้ตะปูอีก ตะปูมันใช้เหล็กเหรอ เดี๋ยวนะ จะให้สร้างบ้านแล้วไม่มีตะปูแล้วประเด็นคือเหล็กจะหายังไงอะ เดี๋ยวนะ คือ แป๊บหนึ่งอะเขาบอกให้เราสร้างบ้านแต่ ไม่บอกวิธีคราฟตะปู โอ้โหเหมืองมันก็ไม่มีตะปูได้ดีมีแค่แบบ มีแค่แร่ถ่านเอาจริงมันมีที่เผาอยู่นะครับ ที่เผาแร่อันเนี้ยมีอยู่ครับเตาเผา คือใช้ไอรอนตั้ง5ประเด็นคือจะไปเอาไอรอนจากไหน ก็คือมันใช้ตะปูหมดทุกอย่างเลยอะเกือบหมดนะครับ เนี่ยไอ้แคมป์ไฟ ยังต้องใช้ตะปูกับเหล็กเลยอะ พ่อค้าไม่บอกไอ้ที่หาเหล็กให้ผมเหรอหรือ ผมซื้อได้วะเนี่ย อันนี้เขาบอกวิธีสร้างนะครับอาคารสร้างอาคารและวางเตียงไว้ข้างบนเพื่อ สร้างฐานแรกของคุณวางเตียงไว้เหรอแล้วก็อะไรวะเนี่ยวางวัสดุก่อสร้าง ลากส่วนประกอบของอาคารที่คุณประดิษฐ์ จากคลังที่แถบเครื่องมือเพื่อติดตั้ง เมื่อเลือกแล้วให้คุณวางไอเทมไว้ข้างบนเพื่อลากผิด หากคุณสามารถถอดส่วนประกอบคุณได้อ๋อคือกด X เพื่อถอดส่วนประกอบ ประเด็นคือ ตะปูผมอยู่ไหนอะพ่อค้า เฮ้ยเดี๋ยวหรือเขาแถมตะปูมาให้แป๊บหนึ่ง กระเป๋าเอ้ยนี่ไง <laughs> เขาแถมตะปูมาให้ เย็ดเคแล้วไม่บอกตั้งแต่แรก โอเคอย่างน้อยเราก็ รู้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงคือผมจะไม่สร้างใหญ่หรอกคือแบบสร้างแค่เป็นที่นอนไว้ก่อนนะครับ ที่นอนนะที่นอนนะ4อันโอเค4อันพอครับ4อันพอเปลืองไม่ใช่อะไร เสียงอ๋อเสียงผมขยับชิบหาย มีตะปูเยอะแยะแล้ว อ๋อคาบประตูดิ เดี๋ยวครั้งแรกต้องคาบฝามันก่อน <laughs> ฝาบ้านก่อน เฮ้ยประตูคราฟได้ครั้งละ2เลยเหรอผมอยากเอาอันเดียวไม่ได้เหรอ ทำบันไดก่อนดิ โอเคบันไดเดียวครับ บันไดกับ ผนัง level up ครับโอเค แล้วก็ผนัง หน้าต่างด้วยหน้าต่างนิดนึง ประตูมันได้อันเดียวเหรอ ประตูได้2ดิ อันนี้เตียงหนึ่งครับ เฮ้ยผ้าก๊อตเรามี2พอดี <laughs> เดินหาในหมู่บ้านเจอพอดีเมื่อกี้โอเค เราก็รู้สึกว่า ไอ้พื้นเราต้องวาง3เลยไปเลยดีกว่า นี่ครับวางให้หมดดีกว่าคือไม่ต้องจ่งไว้ฮะจ่งไว้ทำไม ประตูอันนี้หน้าต่างประตูอันนี้ เราจะวางอะไรก่อนดีอันนี้ประตูเอ้ย เอานี่หน้าต่าง4อัน เดี๋ยววางประตูก่อนเรื่องป่ะ นี่ประตู ทางไหนทางนี้แล้วกัน โอเคครับมันเหลืออีก1อันเราเก็บไว้ก่อน แล้วก็อ้าว ถือนี้ด้วยครับหน้าต่างฝั่งนี้แล้วกัน หน้าต่างกับ ฝั่งนี้ครับแล้วก็ ตรงขอบตรงนี้ด้วยโอเค ที่เหลือก็จะเป็นผนังครับ ผนังบ้านปิด นี่เฮ้ยเดี๋ยวหน้าต่างฝั่งนี้ก็ดีนะผมว่าเอาจริง แต่มาดีกว่าปิดแล้วปิดให้หมด ฮ่า แป๊บนึง บอกรื้อถอนกด X ใช่ไหม เอ้ยเอ้า อ๋อไม่ใช่ ก็คือเป็นการเก็บกลับไปเฉยครับ แล้วก็หน้าต่างใส่ฝั่งนี้ โอเคครับ มาเอาบันไดมาวาง บันได ชาร์ป ตรงเป๊ะ เหลือแค่ประตูเดี๋ยววางเตียงนอนก่อน เราจะนอนกันที่นี่ครับ เดี๋ยวแบบติดหน้าต่างดีกว่าแบบตื่นขึ้นมาให้เจออะไรอยู่ขอบหน้าต่างพอดีอ่ะ เนี่ยมันจะได้แบบตื่นเต้นนะ นี่ เอาวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราแป๊บนึง เก็บคืนก่อน นะเก็บคืนได้ครับไม่มีการพังทิ้ง เดี๋ยวผมแบบเอาแบบชิดหัวเตียงไปเลย เอาละครับ แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่า ทำฟาร์มกับ อาหารและน้ำคุณสามารถปลูกผมยังสร้างบ้านไม่เสร็จเลย <laughs> ให้กลับไปที่ พ่อค้าอีกแล้ว แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมอย่างน้อยให้ผมทำประตูก่อนก็ยังดี เผื่อมีตัวอะไรเข้ามาในบ้านนี่ซวยกันเลยทีเดียวเชียว ไป level up เรื่อยๆครับ เสียง level up ผมก็บางทีผมก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> โอเคเรียบร้อยครับ ไอ้พวกสัตว์ประหลาดนั้นคงแบบ ไม่เปิดเป็นนะเดี๋ยวแป๊บนึง แล้วหน้าต่างผมไม่มีที่ปิดเหรอ โอ้โหแล้ว อ๋อแล้วอยู่ในสภาพแบบนี้มันใช่เหรอ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มืดแล้วเหรอเนี่ยแป๊บนึง แล้วหน้าต่างผมไม่มีครับ มันก็จะแบบ โอ้โหโลกแบบแปลกๆโอเคผม save ก่อนแล้วกันเอาเอ้ยอ๋อก็คือถ้ามดเรานอนมันคือ save ให้เลยครับ นอนแล้วก็ save save แล้วก็นอน เอาละก็ สรุป ก็หมดไปอีก1วันนะครับไม่รู้ว่ามันมีมันบอกหรือเปล่าแต่ตอนนี้ เราเลเวล4ครับสามารถอัพ skill point ได้คือผมอัพ stamina หรือเปล่าแบบเผื่อได้วิ่งครับ มันต้องมีอยู่แล้ววิ่งอ่ะ โอ้โหเสียงอัพอย่างหลอน <laughs> บวกครั้งละ5ครับ มาอัพให้เต็ม นี่วิ่งอย่างเดียวเอ้ยเดี๋ยวไป ทำอะไร บ้านตู้เอ้ยบ้านตู้ เอ้า เดี๋ยวนะคือ พังเลยเหรอ ไม่ได้ กด save อีกแล้ว <laughs> save ด้วยนอนด้วยแป๊บนึงครับ หน้าต่างมันก็ล่อตาล่อใจซะเหลือเกิน คือไม่มีอะไรปิดกั้นให้ผมสักหน่อยเลย โอ้โหมีใครสะกิดแล้วฮะตอนนี้ คือผมว่าเราต้องสร้างแบบรากฐานนู่นนี่นั่นไว้เพิ่มอะกำแพง มันจะมีรั้วหนามอยู่นะครับก็ ตัวไอ้ตรงนั้นน่ะที่เราสร้างต่อนะครับแต่ตอนนี้ ผมว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาว่าต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวในสำหรับ part นี้เดี๋ยวผมขอลาไปตรงนี้กันเลยแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาถึงท้ายคลิปกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ